พบกันอีกแล้ว update stock นะครับ X Series สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ปี สิบห้า ตัวเตี้ยนะ ตัวเตี้ยแต่ตัวเตี้ยมาตรฐานนะ X Series แท้ แต่ยกยกได้เนี่ยเอาไปยก แต่จริงๆแคปเขาชอบตัวเตี้ยกันเนอะเอาไปแต่งต่อได้เลยเดี๋ยวดิ สวยนะครับ รถเดิมสวยเลย สี่หกแปด ถูกๆ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท บี ที ห้าสิบ Pro Thunder Auto ห้าแสนหก Auto นะคันนี้ ห้าแสนหก ปี สิบเก้า นะครับ Pajero Sport เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขับสอง ปี ยี่สิบ สวยๆ เดิมๆ พร้อมใช้ รถเดิมหมดนะ Athlete ขับสองนะคันนี้ Athlete Athlete Auto นะครับ ปี ยี่สิบ เหมือนกัน เจ็ดแสนห้า นะครับ เจ็ดแสนห้า สวยเดิมพร้อมใช้ บี ที ห้าสิบ Pro เกียร์ธรรมดา สี่เท่าไหร่นะ สี่ ลงไว้เท่าไหร่นะ สี่ สี่เจ็ดป่ะ สี่แสนเจ็ดนะครับ จัดได้เต็มหมดนะ ช่วงนี้ไฟแนนซ์ใจดีนะครับ จัดได้เต็มหมดเลยนะพวกเนี้ย ฟรีดาวน์หมดเลย เนี่ย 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 เนี่ยขายอยู่เท่าไหร่ ขายอยู่ เจ็ดแสนห้าใช่ป่ะ นะครับ เฮ้ย ขายเจ็ดขายอยู่หกห้าเก้า หกห้าเก้า จัดได้หก หกห้าเก้าเลยนะครับ จ่ายค่าประกันหมื่นกว่าบาทออกรถ หรือจัดท่วมก็ได้ คันนี้จัดได้หกแปดนะครับ ขายหกห้าเก้า จัดหกแปดไปเลยนะ ฟรีดาวน์ไปเลย ออโต้นะ เอ็กซ์ วี ออโต้ ขับสี่ Minor Change ปี หนึ่งหก นะครับ หลังไฟไฟท้ายขาวนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท จัดได้เต็มนะ จัดได้เต็มขินอาคิน ขับสี่ เจ็ดเก้าเก้า จัดได้เต็มเหมือนกัน ปี ยี่สิบ ออโต้ ขับสี่ นะครับ สวยๆเดิมๆ Accord Accord มาเรื่อยๆ ตอนนี้มีสีอะไรอ่ะ สีขาวอ่ะ เอ้ย สีเทา มันไม่มีสีเทา เบนซ์คูเป้ จี หนึ่งแปดศูนย์ คูเป้ เก้าแสนนะครับ จัดได้ เก้าแสน ไทยพาณิชย์ เกียรตินาคิน นะครับ ปี ปีหนึ่งสองอ่ะ คันเนี้ย นาวาร่า นาวาร่า เกียร์ธรรมดา ตัวสูงนะครับ ตัวสูงตัวสูงล้อแม็กใหม่ยางใหม่ แต่งสูงเรียบร้อยสวยกิฟ เท่าไหร่นะคันนี้นะ สี่เท่าไหร่สี่หกหกป่ะสี่แสนหกป่ะ ปียี่สิบ นะครับ ขับสี่เพิ่งมาเพิ่งเข้ามา นาวาร่าสปอร์เทค ขับสี่ออโต้ปีหนึ่งแปดสปอร์เทคท็อปสุดมีคันเดียวในเว็บ นะครับหกเก้าเก้า นะครับ มีคันเดียวในเว็บนะ หายากอ่ะเป็นรุ่นพิเศษตัวสุดท้ายเลยอ่ะแม็ก แม็กเบิกใหม่สวยเลย บี ที ห้าสิบ ออโต้สีดำ นะครับคันนี้ห้า ห้าแสนเท่าไหร่ ห้าแสนสองป่ะ นะครับ ออโต้ออโต้ สีดำ ห้าแสนสอง อี สามร้อย นะครับสีดำล้านหนึ่งห้า นะครับล้านหนึ่งห้า สีดำสวย เดิมๆพร้อมใช้สีบลอนด์นี่ล้านหนึ่งแสน ล้านหนึ่งแสน อี สามร้อย BlueTEC เหมือนกันไฮบริด เอ เอ็ม จี นะครับตัวท็อปสุด เอ เอ็ม จี นะจ๊ะ มาดูกันได้ จัดได้แน่ได้เต็มหมดเลยนะพวกเนี้ยไฟแนนซ์ใจดีจัดได้เต็มเลยนะคุยได้ บิวยอดได้เต็มเต็มอันนี้ แสนหกเก้าสีดำเฟียต้าปี หนึ่งสอง เฟียต้าเอสนะครับมีดำมีแดง มีสีขาวสี่ประตูนะสีขาวหนึ่งแปดเก้า นะครับ สีดำ ห้าประตูขายหนึ่งหกเก้านะครับ สีขาวมันตัวท็อปสุด เอติก้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ รถเข้าใหม่สองพันยี่สิบเอ็ดวิ่ง สองหมื่น โลเอง นะครับ เจ็ดแสนกว่าอันนี้เราขายอยู่สี่เก้าเก้านะ ขายราคาเน็ตเลยนะเพราะว่า ขายเท่าทุนสี่เก้าเก้า นะครับ นะครับรถปีเดียวนะครับ สองหมื่น โล กิฟเลยนะกิฟกิฟเหมือนป้ายแดงอ่ะไม่ไม่แตกต่างกันเลยนะถูกกว่า สองแสน กว่าบาทโคตรโคตรถูกอ่ะมีคันเดียวในเว็บด้วย นะครับ เบนซ์เฮียก็ยังอยู่คูเป้นะคันนี้ นะครับนอกจากเออร์ติก้าเจ็ดที่นั่งแล้วยังมี บี อาร์ วี เจ็ดที่นั่งด้วย ปี ปีคันนี้ปี สิบหกนะ ปีหนึ่งหก นะครับ ปีสิบหกเดิมทั้งคันหน้าหลังเดิมน็อตเดิมหมดเลย นะครับ ตัวท็อปสุด นะครับ ท็อปสุด นะครับ push start นะครับ เดิมพร้อมใช้ อันนี้เข้าใหม่ อันนี้ยังไม่เคยถ่ายปะยังไม่เคยถ่ายใช่ปะเออเข้าใหม่เข้าใหม่ ลูกค้ามา turn กระบะไม่มีอะไร นะครับเข้ามา turn กระบะ รถสวยกิ๊บเลยอ่ะ มาสวยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย รถขัดเคลือบสีเคลือบเบาะฆ่าเชื้อโรค นะครับ ไททันสีดำ plus สีดำนะครับ อันนี้ห้าแสนสอง ออโต้สีดำนะ ปีหนึ่งแปด นะครับ รถสวยเดิมพร้อมใช้ ไม่เคยเฉี่ยวชนนะ จัดได้ห้าแสนสองเลย จัดได้ห้าแสนสี่ นะครับ ฟรีดาวน์ รวมประกันรวมอะไรไปเลยนะห้าแสนสี่ บี เอ็ม คันนี้เขาขายเท่าไหร่วะ หนึ่งเก้าเก้าป่ะสามสองศูนย์ ดี เนี่ย ใช่ไหมหนึ่งเก้าเก้าใช่ป่ะ มาดูกันได้นะ หนึ่งเก้าเก้าปีสองพันยี่สิบ นะครับรถใหม่เท่าไหร่สองล้านเจ็ด อันนี้ขายหนึ่งเก้าเก้า ถูกถูก สภาพเหมือนกันซื้อมือสองดีกว่า ถูกกว่าเจ็ดแสน นะครับ เบนซ์ อี สามร้อย BlueTEC เอ เอ็ม จี คันนี้อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้มันเออนั่นแหละ คันนี้เขาขายเก้าเก้าแสนเก้า นะครับ BlueTEC เอ เอ็ม จี ป่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังให้แป๊บหนึ่ง อ่า BlueTEC นะ BlueTEC อี สามร้อย BlueTEC นะครับ อันนี้สามสองศูนย์ ดี คันนี้ล้านเก้าเก้า คันนี้เก้าแสนเก้านะ มาดูกันได้นะจ๊ะ ต่อต่อ อันติดแสนเก้า ติด แอล พี จี ปีหนึ่งศูนย์นะครับ รถสวยเดิมพร้อมใช้ แสนเก้าไป จบจบ โอเคไหม ติดแก๊ส แอล พี จี พร้อมใช้ ติดแก๊สอย่างดีนะ ประหยัดน้ำมัน ห้าสองศูนย์ ดี ดีเซล ปีศูนย์แปด สี่ สี่แสนหก เฮียรถ เฮียรถมาจากสี่เก้าเก้าเหลือสี่แสนหกนะ มาซื้อกันหน่อย มาซื้อกันหน่อย ดีเซลประหยัดประหยัด แอคคอร์ดมีสีบลอนด์นะ ด้านนู้นอะสเปซวากอนสองห้าเก้า นะครับ เกียร์ออโต้ เบนซิน แม็ก เท่าไหร่วะเนี่ยสิบเจ็ดป่ะ สิบเจ็ดหรือสิบแปดวะเนี่ยเบอร์เริ่มเลย นะ สิบแปดเว้ย โอ้โห สวยสะใจ วอลโว่วอลโว่มีสองคันดีเซลกับเบนซินนะ เบนซินสี่เก้าเก้าดีเซลหกเก้าเก้า นะครับ สวยเดิมพร้อมใช้อันนี้สิบสี่นะ ดีเซลมันเป็น ปีสิบห้ามันได้ change นี่คันนี้ที่ขายอยู่ติดแก๊สแล้วนะจ๊ะ สองจุดสี่ Accord สองจุดสี่ ติดแก๊สแล้วปีศูนย์แปดนะครับ สามแสนสอง จัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนสี่ นะครับ จัดท่วมจัดท่วม เบนซ์ ซี สองห้าศูนย์ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับสองห้าศูนย์นะ เบนซินสองห้าศูนย์ นะครับ คันนี้สี ซี สองร้อยหน้าใหม่หน้าไฟหยัก เขาเรียกอะไรไม่รู้ล่ะ <laughs> ผมเรียกไฟหยัก นะ <laughs> ครับไฟหยักไฟหยัก อันนี้หน้าเก่าหน้าเก่าหก หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอันนี้หกเก้าเก้า ซี สองร้อยสีขาวด้วย มาซื้อกันหน่อย สีบลอนด์ อี สองร้อยสีบลอนด์โอ้โหราคาเล้าใจ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โอ้โหไม่ซื้อกัน ไม่ซื้อกันถูกถูกร้านอื่นนี่เจ็ดห้า เจ็ดแสนห้า เจ็ดแสนหกอ่ะ คันเนี้ยขายเจ็ดหนึ่งห้าเองโคตรถูกอ่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เจ็ดห้า เงินเหลือกลับบ้าน นะครับ อันนี้เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ วีโก้ขับสี่ เข้าใหม่เข้าใหม่ ออโต้ด้วยนะ เมื่อก่อนขาย สามแสนกว่าบาทอะนะครับ ตอนประมาณนี้ประมาณนี้สามแสนหน่อยๆมาดูกันได้ จัดได้เต็มนะ นะครับ หน้าวีโก้ ยังไม่แชมป์นะ สามแสนนิดๆเมื่อก่อนเคยขายอยู่เท่าไหร่วะห้าแสนกว่าบาท <laughs> สามแสนอันนี้สามแสนกว่าบาทถูกๆ เอส สามห้าศูนย์ใครที่ดูไว้ จากเจ็ดแสนห้าเหลือหกเก้าเก้า นะครับสวยเดิมๆพร้อมใช้ตัวท็อปสุดซันรูฟ นะครับแม็กสิบแปด เอ เอ็ม จี แท้แม็กก็ทะลุห้าหมื่นแล้วอ่ะ นะครับแม็กห้าหกหมื่นแล้ว แม็ก เอ เอ็ม จี แท้ นะครับ สวยพร้อมใช้หกเก้าเก้าจัดไฟแนนซ์ได้เจ็ดแสนกว่า คุณใด คุณใดสามแสนสองนะครับ สามแสนสอง มาดูกันได้ อันนี้ห้าแสนสี่ นะครับ มาดูกันได้เปอร์โยสามศูนย์เจ็ด ซีซี เปิดประทุน ปีศูนย์แปด นะครับ เปิดประทุนคันเดียว ในเต็นท์นะครับ เป็นเปิดประทุนคันเดียวที่ราคาห้าแสนสี่นะ คันอื่นแม่งไปเป็นล้าน <laughs> ใช่ปะ อันนี้ห้าแสนสี่อ่ะโคตรถูกอ่ะ แล้ว ไอ้ตัวกลไกยังใช้ดีอยู่นะ ไม่ต้องซ่อม เปิดได้อีก ห้าร้อยครั้งนะ ไม่เสีย Land Rover ดีเซลคันนี้เฮียบอกเท่าไหร่เอาเท่าไหร่นะห้า สองแสนหกจากสองแสนแปดเหลือสองแสนหก นะครับลดมาสองหมื่นบอกเฮียบอก มาซื้อกันหน่อย Commuter Toyota Commuter ตรู หลังคาสูงมี rack นะครับ สามพันดีเซลเกียร์ธรรมดานะ แม็กยางใหม่นะ สวย แสนเท่าไหร่แสนแสนแปดเองโคตรถูก คันนี้ก็แสนแสนแสนหกแปด โฟกตู้เบนซินสามจุดสองนะ วี หก นะครับสายเงินสดนะ ปีศูนย์สองขายเงินสด <laughs> นะครับโคตรถูกอ่ะสีดำมีคันเดียวในเว็บไม่ต้องไปหา เนี่ยไปทำแคมปิ้งทำ ช้อปปิ้งได้เลยอ่ะทำร้านขายของได้เลยอ่ะใช่ไหม วีโก้แชมป์เบนซิน ซี เอ็น จี โรงงาน นะครับ มีสองคัน สองแสนเก้านะครับจัดไฟแนนซ์ได้สามแสนกว่า ปีหนึ่งห้านะครับจัดไฟแนนซ์ได้สามแสนกว่านะครับฟรีดาวน์ ได้เงินเหลือกลับบ้านใช้สองหมื่น นะครับรีบมาจัดนะจัด วันเดียวได้เลย เครดิตดีนะ แจ๊สสองหกเก้า ปีสิบเอ็ด สองหกเก้าออโต้ แคมรี่สอง เอ้ยหนึ่งแสน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ถูกๆมาเอาไปเลย สีบรอนเงินนะเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ สวยเดิมพร้อมใช้ D-Max ปีศูนย์แปด นะครับ D-Max Highlander ปีศูนย์แปด เกียร์ธรรมดานะ ดีเซล สองจุดห้า นะครับสวยเดิมพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มได้ล้นเลยอะ เอ็กซิมาปีศูนย์ สาม นะครับ แก๊ส หัวฉีดอย่างดีประตูสไลด์ ด้านขวา ด้านคนขับอะนะครับ เอ๊ะด้านซ้ายดิ <laughs> ด้านซ้ายดิ ประตูสไลด์ด้านหนึ่งด้านซ้าย นะครับ ถ้าสองด้านจะเป็นสีบลอนด์อยู่ไหนก็ไม่รู้ ขายไปยัง อ๋อ อยู่ด้านโน้น อยู่ด้านโน้น เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู คันนี้ขายอยู่แค่สาสองแสนหกเองมั้ง โคตรถูกอ่ะ ไม่มีด้วย เต็นท์อื่นไม่มีอ่ะ ผมเดิน ผมวนมาสามสี่รอบแล้วไม่มี มีเต็นท์ผมเต็นท์เดียว เฟสต้าสีขาวสี่ประตู แสนแปดเก้านะครับ สวยๆ เบนซ์ เอส สองแปดศูนย์ นะครับ ปีศูนย์หกนะ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ขายสองเก้าเก้าเอง เฮียขายถูก ดีแม็ก ออโต้ สามพัน ออโต้ นะครับ ตัวเตี้ยนะ แต่รถสูง รถสูงมากเลยเนี่ย ดูดิ ใช่ไหม รถโคตรสูงอะ สูงกว่าเบนซ์จมเลยเห็นไหม ยกขึ้นอีกสองนิ้วเป็นไฮแลนเดอร์แล้วเนี่ย ใครสนใจมาเอามาดูนะ ยกอีกหน่อยเนี่ย แม่งเป็นไฮแลนเดอร์แล้วเนี่ย นะ ราคาเพิ่มอีกห้าหมื่น แต่นี่ขายอยู่สามแสนสองเองเนี่ย โคตรถูกอะ จัดไฟแนนซ์ได้สามแสนห้า ปีหนึ่งศูนย์นะ เบนซ์ปีเก้าเจ็ด ดำล้วน อี สองสามศูนย์นะครับ หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท คันนี้เข้าใหม่ ลูกค้าเอามา turn โฟกไปแล้วนะครับ สามหมื่นเก้า คันนี้ สามหมื่นเก้า นะครับ หัวฉีด พันหก ออโต้ แอร์เย็น เกียร์ดี เครื่องดี เมื่อวานลองขับวนดู ดีมากเลยอ่ะ นะครับ สีเอาไปทำเองนะ <laughs> สีมีนิดนิดหน่อยเอง ขับได้นะ ขับ meeting เก๋ๆ ให้รถเก๋ๆเดิมๆเว้ย <laughs> สี สี สีตามสภาพนะครับ meeting ได้ เมื่อวานไป meeting Honda มาโคตรมันนะ นะครับ นะครับ มันมาก นี่แต่ล้อ ดูล้อดูยางดูแม็กก่อนใช้ได้นะเนี่ย นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีคันนี้เมื่อวานลองขับมาแล้วดีมากเลย ต่อด้านใน ต่อด้านใน เริ่มเหนื่อย อันนี้แสนแปดแปดปีศูนย์สี่นะ แสนแปดแปดปีศูนย์สี่ออโต้ ไม่ได้เชนนะครับ แสนแปดแปด อันนี้เก้าหมื่นเก้า เฮียจะขายเปล่าไม่รู้ <laughs> พูดราคาไปก่อน เก้าหมื่นเก้า ออโต้ เอสติมา สามแสนสอง เอสติมา จัดไฟแนนซ์ได้ สองแสนแปด ดาวสี่หมื่น นะ มาดูกันได้ คันนี้ประตูไฟฟ้าสอง สองด้านเลย อันนี้ก็เบนซ์ E สาม E สองสองศูนย์นะครับ